สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์หลาวว่าพี่น้อง เหนื่อยแล้ว มาแลบ่าวสิทธิ์แกงไรพี่น้อง แกงคั่วหมูสับหลาวพี่น้องเออ แกงคั่วหมูสับ แล้วเกาเหลาพี่น้อง เกาเหลาหมู แล้วก็เลียงเคยเลียงเกรือ ปลาทูนึ่งกับยอดส้มม้าว แล้วก็พี่น้อง ประมาณ 100 ปีเลยพี่น้อง มากินกับบ่าวสิทธิ์ ผักนอกบ่าวสิทธิ์ก็มี ผักชี ต้นหอม ถั่วฝักยาว ผักออร์แกนิก ลูกเขือ แล้วก็ผักกาดรั่ง ผักกาดชีไปเรื่อยพี่น้อง มาพี่น้องกินกันเลย ต้องพูดอะไรมาก คนๆ พี่น้องเออ วันเย็นๆ อร่อย กับข้าวบ้านๆ สุดจัดเนาะ เกาเหลาก็มีนะ เราที่เป็นห่วงไอ้ไม้นี่เนาะ ดินก็เนาะ อันนี้สุดเลยพี่น้อง แกงเลียงเคยเลียงเกรือ ปลาทูนึ่ง ใส่ยอดส้มม้าว ใส่หลอกคอพี่น้อง มะละกอ โอ้ย เออ แต่มากับแยบปืนไปประมาณนี้นะ มันจะมันนั่นไง ไม่เปรี้ยว ลองกินเลยมั้ย ก็เลยนะ ก็เลยพี่น้อง เย็น วางครับ ให้เมียถ่ายให้พี่น้อง ตากล้องเซียนเลย ได้ ได้อะ ผักออร์แกนิกนี่น้อยนู่นเป็นน้อยขึ้นเนาะ หมูย่าง ไก่ย่าง ส้มตำเลยครับ ได้หรอกพี่น้อง มาแต่พี่น้องกินข้าวบ่าวสิทธิ์ ลูกเขือเปราะเอาอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย หน้าเนาะ กินไม่ทันพี่น้อง หลายอย่างเกิน อร่อย อร่อย เอาพี่น้อง แล้วคลิปมันยาวพี่น้อง ถ้าบ่าวสิทธิ์กินไม่ถูกภาพ กินมูมมาม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้องนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางแม่ของเขาพี่น้อง คอยซัพพอร์ตบ่าวสิทธิ์ คอยติดตามคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมาพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไรมาฝากพี่ฝากน้องหล่าวพี่น้องรับชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน คอยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง